5 อย่างนี้กินแทนข้าวน้ำหนักลดลงไวมาก อย่างคุณใบเฟิร์นเนี่ยก่อนหน้านี้ทำทุกวิธีก็ไม่ลงนะคะ จนกว่าว่ามาลองวิธีนี้เนี่ยน้ำหนักหายไป 21 กิโลแล้วก็เอวเนี่ยหายไปถึง 9 นิ้วเลย ข้อที่1ค่ะก็คือไข่ต้มนั่นเองนะคะ ไข่ต้มเนี่ยก็คือโปรตีนสูงนะคะ อย่างฟองหนึ่งเนี่ยก็ 6 กรัมเลย ถ้าเรากินแค่ 3 ฟองเนี่ยก็ 18 กรัมแล้วกินคู่กับน้ำพริกแล้วก็ผักก็ได้ อันที่ 2 ค่ะก็คือผักใบเขียวผักต่างๆ พวกนี้นะคะ กินเยอะๆได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะช่วยดูดซึมน้ำตาลได้แบบช้าลงด้วย ใครที่ชอบกินเส้นๆเนี่ยอาจจะเปลี่ยนมาเป็นเส้นบุกนะคะ เพราะว่าใยอาหารเยอะค่ะ แล้วก็พลังงานต่ำนะคะ กินเยอะแต่ก็ไม่อ้วน อันที่4ค่ะคือเต้าหู้ไข่นะคะอันนี้มีโปรตีนสูงค่ะ แล้วก็ย่อยง่ายนะคะ เหมาะกับการที่เรามาทานแทนแป้งได้ 5 ก็คือกินตามตาราง BMR ค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้นะคะว่า BMR ของคุณเท่าไหร่ต้องกินยังไงนะคะ ตอนนี้ดาวมีตารางแจกให้เลยค่ะ ทุกวันนะคะ บอกแต่ละมื้อเลย 3 มื้อว่ากินเมนูอะไรบ้างแบบที่คุณไม่ต้องไปคิดเองอยากได้คอมเมนต์ว่าขอตารางดาวส่งให้ค่ะ ส่งให้แค่วันละ20 คนนะคะ เพราะว่าคนคอมเมนต์มาเยอะมากดาวไม่สามารถส่งให้ทุกคนได้จริงๆค่ะ ใครคอมเมนต์ก่อนก็เอาไปก่อนเลย